โลกที่เราอยู่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อีก 10 ปี 20 ปีต่อไปนี้มันก็จะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ทำมาหากินและใช้ชีวิตของเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนี้ผมมาอัปเดตบ่อบัวข้างบ้านของผมครับ ผมไม่ปล่อยปลาลงไปในบ่อบัว นี้บัวผมก็เต็มไปหมดแล้วครับผมก็ต้องซื้อบัวมาลงเพิ่มอีกครับนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านบ้านรกมากๆครับ จัดแจงเวลาให้1ชั่วโมงมาถอนหญ้าบริเวณข้างบ้านครับ ผมจะไปถอนต้นข้าวในนาปู่ผมปลูกบ่อบัวข้างบ้านของผมครับก็เพิ่มบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบบ้านของผมให้น่าอยู่มากขึ้นครับต้นข้าวงอกอยู่ครับผมประมาณ 10-20 ต้นครับผมจะถอนต้นข้าวมาปลูกเต็มพื้นที่บ่อบัวตรงนี้แหละครับของผมตอนนี้มีสีม่วง สีส้มและก็สีขาว จะซื้อบัวอีก 5 สีมาลงเพิ่มครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงครับผมกำลังบานครับ และตัวนี้จะเป็นสีส้มออกสีชมพูครับ ท้ายสุดก็จะเป็นสีขาวครับผมซื้อบัวมาปลูกประมาณ 9 สีปลากินรากบัวจนตุยหมดแล้วครับอันนี้เหลือบัวแค่ 3 สีครับผมทุกอย่างมันผุพังตามกาลเวลา โดยที่ผมไม่ได้ซ่อมแซมครับ ผมทำออเดอร์จัดส่งให้ครบทุกบ้านก่อนผมมาลุยงานทำที่กั้นบ่อบัวบ่อปลาครับผมมารับหญ้าไวครับติบ่ายโมงมารับครับผมวันนี้ผมต้องไปดูหนังหมูด้วยครับหมูเอามาทำแคบหมูผมสั่งไป200โลหนังหมูมันได้มาแค่120โลเท่านั้น80โลผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนหามาตอนเย็นวันนี้ไปฝากสินค้าไว้1คืนพรุ่งนี้ผมก็มาส่งหญ้าที่ตลาดแล้วก็เตลิดมาเอาหมูด้วยครับมารับหญ้ากลับบ้านครับผมก็หญ้าถึงบ้านแล้วผมก็มาดูน้องวัวต่อครับนี่ผมเอาอาหารให้กับน้องวัวครับตัวนี้ผมซื้อน้าผมมาครับมันผอมมากๆต้องซื้ออาหารให้เขากินครับผมให้กินแค่ตัวเดียวนะครับคือตัวนี้ครับวัวตัวอื่นๆก็ไม่ต้องกินครับผมเพราะตัวเขาอ้วนแล้วตัวนี้ผมหมดหลายตังค์แล้วนะครับเป็นวัวแม่ลูกอ่อนครับผมก็บำรุงแม่แม่ก็บำรุงลูกอาจจะได้อ้วนขนาดนี้ก็หมดเยอะพอสมควรครับตัวนี้มาปล่อยวัวที่ผมทำความสะอาดหรือถางใหญ่ๆรกๆตรงนี้ครับผมนี่ก็หญ้าขึ้นงามเลยครับเสร็จจากหญ้าเสร็จจากวัวก็เดินทางไปบ้านแม่ต่อเคลียร์รายชื่อที่พี่ๆน้องๆยกเลิกก็พี่ๆน้องๆสั่งมาใหม่ก็เอาชื่อไปเสียบแทนครับผมน้ำพริกกับปลาทูตอนนี้ผมปิดรับออเดอร์แล้วนะครับแพ็คกล่องไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยครับของทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเป็นต้องตื่นแต่เช้าไปขายของที่ตลาดผมบอกก่อนหน้านี้เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนตามโลกครับฝึกฝนตัวเองให้ไลฟ์สดให้เป็นตัดต่อคลิปบรรยายคลิปให้ได้ขายของยุคนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปตลาดขายในห้องน้ำก็ได้คุณจะขายในห้องนอนก็ได้หรือคุณจะไปขายตรงไหนก็ได้ของโลกใบนี้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็อินเทอร์เน็ตแรงๆก็สามารถขายของและหารายได้ได้โดยที่คุณไม่ต้องทำงานออกจากบ้านเลยครับอย่างจุดเริ่มต้นมันไม่ได้ง่ายครับตรงนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วครับจะมีความอดทนมากน้อยแค่ไหนผมเองก็ทำให้เห็นแล้วกาดบ้านนอกบ้านนอกเด็กบ้านบ้านก็สามารถหารายได้จากโทรศัพท์ได้ครับก็ไม่ได้ขายดิบขายดีมีเงินมีทองอะไรก็แค่ทำให้เห็นว่ารายได้มันมาจากความสามารถความสามารถคุณสูงรายได้ของคุณก็สูงไปด้วย
เราเองก็ไม่ต้องเก่งอะไรเยอะ เก่งแค่เรื่องการขาย
เรื่องเดียวชีวิตของคุณก็จะสบายไปตลอดครับที่ผมพาตัวเองไลฟ์สดตอนแรกๆก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงและพูดยังไงปกติผมมีร้านของตัวเองผมก็ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการขายของใหม่ที่ผมแพ็คกล่องนี้ก็ประมาณ20กว่าบ้านนะครับเป็นออเดอร์มาใหม่ครับแคบหมูที่ผมสั่งมา ทำวันพรุ่งนี้นะครับพริกหอมแดงผมก็จะคั่วและตำวันพรุ่งนี้เลยครับล็อตนี้ผมจัดส่งให้วันที่ 20 นะครับยังไม่รู้ว่าจะได้ทุกบ้านหรือเปล่านะครับสินค้าผมสั่งไปมันไม่ได้เต็มจำนวนครับบ้านผมมันหาของยากมากๆครับต้องรอแล้วรอเล่าเรื่องน้องรอไม่ได้ก็ต้องยกเลิกเป็นอะไรที่มัน control ไม่ได้ครับสั่งไปเป็นร้อยๆโลก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมวันนั้นถ้าผมไม่ตัดสินใจอะไรโง่ๆผมเองก็ไม่ได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ครับนี้มีใครรู้สึกไหมครับว่าเศรษฐกิจแย่หากินยากมากๆแต่ทำไมตัวผมขายดิบขายดีเคยสังเกตอะไรแบบนี้ไหมครับอย่างที่เราทำเราทำเหมือนเดิมโดยที่เราไม่ปรับตัวคุณยังเดินเส้นทางนั้นต่อคุณเตรียมเจ๊งอย่างเดียวครับพาตัวเองมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แบรนด์จดจำใบหน้าให้ทุกคนรู้จักผมให้มากที่สุดผมจะทำเมนูอะไรขึ้นมาทุกคนก็พร้อม support ผมทำอยากได้ก็ไม่ใช่ทุกคนว่าจะทำได้นะครับอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตของผมในปัจจุบันนี้ผมไม่ได้รอโอกาสมาหาผมเพราะผมไปวิ่งไปหาโอกาสเองไปดูมามันเป็นอะไรที่วิเศษนะครับกับการขายของออนไลน์ยุคนี้ที่เราไม่ได้เห็นหน้ากันเราสามารถโอนเงินให้กันได้เป็นอะไรที่มันโคตรยากมากๆจะสร้างตัวตนที่มีคนอื่นโอนตังให้เราได้อะไรที่ยากและมันท้าทายมากๆครับ5 โมง 6 โมงเดินทางมาตลาดไนท์บุรีรัมย์เพื่อที่มาเอาพริกที่ผมได้สั่งไปตลาดไนท์ได้พริกแล้วผมก็เดินทางไปแมคโครต่อซื้อปลาซาบะนะครับผมสั่งปลาซาบะไป2ลังปลาซาบะไม่มีครับซาบะทั่วแมคโครก็มีแค่นี้ครับได้ถังใส่ขยะ1ถังได้หมอนข้าง1อันมีหมอนไว้หนุน1อันส้มฝากแม่แล้วก็ฝากทีมงานปลาทูผมก็ได้สั่งเขาแล้วได้วันพรุ่งนี้3 โมงเย็นส่วนพริกหยวกก็ได้วันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงแมงดาที่ผมสั่งไปก็มาถึงผมแล้วส่วนนั่งหมูทำแคบหมูก็เอาตอนเช้าวันพรุ่งนี้ทีมงานทั้งหมดก็มาวันพรุ่งนี้พร้อมกันทุกอย่างก็พร้อมแล้ววันพรุ่งนี้ลุยครับ